เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกันกับเจ้ารถคันนี้ครับ Toyota Fortuner Leader 2.4V ติดตามมาชมครับ นี่คือรถยนต์ Toyota Fortuner Leader 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์อัตโนมัตินะครับ ก็เป็น Fortuner รุ่นที่ปรับแต่งใหม่ล่าสุด สีภายในนั้นก็ ใช้เป็นสีดำเป็นหลักนะครับ เพื่อป้องกันแสงสะท้อน ขึ้นไปที่กระจก ทำให้รบกวนสายตาในขณะขับขี่ เรื่องของตกแต่งและอุปกรณ์หลักๆก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก แต่ว่าให้ความรู้สึกที่ แตกต่างในขณะขับกับภายนอกซะมากกว่านะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านเป็น Multi Function Steering Wheel แล้วก็ แผงหน้าปัด เรียบง่ายอ่านง่ายครับ ก็บอกหลายอย่างครับตามชื่อเขาล่ะ Multi Information นะครับ ก็บอกถึง ข้อมูลต่างๆนะครับ จอตรงกลางนี่เป็นทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว เครื่องเสียงก็เป็น ลำโพงที่ติดตั้งมาให้มาตรฐานก็ 6 ตัวครับ เบาะนั่งของ Toyota Fortuner Leader ตัวนี้เนี่ยตรงแถว 2 นั่นทั้งเลื่อนทั้งพับทั้งปรับเอนได้ครบถ้วนนะครับ เบาะแถว 3 ก็ปรับเอนได้ครับทำให้นั่งแล้วรู้สึกสบายมากขึ้นสำหรับใครหรือว่าครอบครัวไหนที่ต้องการใช้ที่นั่งในแถว 3 นะครับ Toyota Fortuner Leader คันนี้ใช้เครื่องยนต์ในรหัส 2GD FTV เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียง 4 วาล์วต่อสูบ เป็นเครื่องแบบเพลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบ แล้วก็มีเทอร์โบแปรผันหรือว่า VN Turbo เข้ามาทำงานร่วมด้วยนะครับ ความกว้างกระบอกสูบก็ 92 มิลลิเมตร ระยะชักก็ 90 มิลลิเมตร ก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ของเครื่องยนต์ชักสั้น นานๆครั้งครับที่จะเห็นเครื่องดีเซลโดยเฉพาะยิ่งดีเซลที่ใส่มาในตระกูลรถปิกอัพนะฮะคือรถ PPV เนี่ยเป็นพื้นฐานปิกอัพเพราะฉะนั้นนานๆครั้งครับที่จะเห็นเครื่องดีเซลแบบชักสั้นถูกนำมาใส่ในรถยนต์ในรูปแบบนี้กันสักครั้งหนึ่งนะฮะความกว้างกระบอกสูบ 92 มิลลิเมตรระยะชัก 90.0 ความจุเต็มที่ก็ 2,393 ซีซี เป็นที่มาของเครื่อง 2.4V นั่นเองนะครับ แล้วก็มีแรงอัดในกระบอกสูบหรือแรงอัดในห้องเผาไหม้ 15.6 ต่อ 1 มีกำลังเครื่องยนต์ 150 แรงม้าเมื่อทำงาน 3,400 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรเมื่อทำงานตั้งแต่ 1,600 จนถึง 2,000 รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังทั้งหมดผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบเดินหน้า 6 จังหวะอัตราทดหรือว่าเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเองครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะฮะ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนกคู่ พร้อมด้วยคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลง ช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบ four link คอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลง ยางทั้ง 5 เส้นนะครับ คือทั้งยางอะไหล่ด้วย เป็นขนาดเดียวกันคือ 265 ซีรีส์ 60 ขอบ 18 นิ้ว ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ พวงมาลัยเป็น Rack and Pinion นะครับ ความยาวตัวรถก็ 4,795 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,855 มิลลิเมตร ส่วนสูง 1,835 มิลลิเมตร ฐานล้อวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลัง 2,750 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลข ทางเทคนิคเป็น fact sheet คร่าวๆนะครับ ที่เอามาเล่าสู่กันฟัง ก็แน่นอนครับขึ้นมาก็สตาร์ทเครื่องยนต์ ขึ้นมาเครื่องยนต์ ติดง่ายเงียบ เครื่องยนต์ดีเซลเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเสียงดังและสั่นแทบไม่มีเหลืออยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะยิ่งดีเซลสมัยนี้ที่มีเทอร์โบชาร์เจอร์เข้ามาทำงานร่วมด้วยเนี่ยการเผาไหม้สมบูรณ์มากขึ้น ความนิ่งเงียบก็มีมากขึ้นด้วยนะครับ ผมมาแล้วก็คันเกียร์อัตโนมัติของ Toyota ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบขั้นบันไดเรียกแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็ดึงลงมาเอาไว้ที่เกียร์ D นะฮะจริงๆ ถ้า อีกขั้นหนึ่งก็จะเป็นเกียร์ S ว่าอย่างนั้นดีกว่า แต่ผมว่าใช้ที่เกียร์ D นี่แหละ คือปล่อยให้มันปรับเปลี่ยนจังหวะอัตราทดตามอัตโนมัติ หรือว่า automatic ตามชื่อของมันนะครับ ขับออกมา ช่วงล่างทำได้ดีครับทำได้แน่นดีครับนะฮะเข้าที่กระเทือนก็มีการรู้สึกถึงการ โคลงนิดหน่อยเป็นธรรมดา คือรถน้ำหนักตัวมากๆเนี่ยถ้าไปทำช่วงล่างให้นุ่มเกินไป เวลาเลี้ยวหรือเวลาขึ้นลงคอสะพานมันยวบนะครับ แล้วก็ นอกจากน้ำหนักตัวรถมากแล้วรถที่มีความสูงมากเนี่ยพอยวบแล้วเนี่ย มันเหวอ นะครับ ช่วงจังหวะบั๊มของช่วงล่างเนี่ยถ้ามันยุบมากยืดมากเนี่ยมันเด้งและเหวอทำให้การทรงตัวเสีย เพราะนั้นก็ต้องแน่นๆยันๆไว้อย่างนี้หน่อยนะครับจึงจะเป็นช่วงล่างที่ ขับได้สนุกสนานนะครับผมขับออกมา ในเมืองการจราจรก็ไม่ค่อย แออัดจอแจเท่าไหร่วันนี้แต่ก็ถือว่าหนาตาพอสมควรก็คล่องตัวดีครับ ด้วยความที่รถ มีความสูงของตัวรถมากนะครับก็ทำให้มองเห็นได้รอบด้านนะครับ แล้วก็ใน ระบบของรถคันนี้นะครับมีระบบ Tire Turning Angle นะครับ คือบอกถึงมุมเลี้ยวของยางเพราะนั้นก็ทำให้กะระยะอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับเป็นจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันเป็นแอปพลิเคชันพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็ว่าได้นะครับ ผมก็ใส่โหมด Eco นะครับใส่โหมด Eco นะครับขับมาตลอดแล้วก็ อัตราเร่งถือว่าใช้ได้ขนาดอยู่ในโหมด Eco นะครับแม่ เสียดายเป็นขับเคลื่อน2ล้อแต่ก็ขับได้สนุกทีเดียวการเกาะถนนดีครับการเก็บเสียงดีมาก เสียงจากภายนอกนี่ขนาดขับในเมืองนี่เสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งข้างๆเยอะแยะนี่ไม่ได้มีเล็ดรอดเข้ามาเลย เป็นรถอเนกประสงค์เป็นรถเดินทางในสภาพผิวการจราจรที่หลากหลายเป็นรถที่มีพื้นที่ ใช้สอยภายในห้องโดยสารปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบตามสภาพการใช้งาน เป็นรถอเนกประสงค์อีกคันหนึ่งที่ ขับได้ดีแล้วก็แน่นอนครับ เรื่องของ การ ตกแต่งต่างๆไม่ต้องห่วงครับภายใต้ยี่ห้อ Toyota Fortuner Leader คันนี้เนี่ยตามร้านของตกแต่งเอาเข้ามาสวมมาใส่ยังได้อีกเยอะนะครับแต่ว่าพื้นๆเดิมๆผมว่าก็ถือว่าเป็นรถที่ รูปทรงถูกใจใครหลายคนทีเดียวล่ะของอย่างนี้ต้องลองเองครับ พูดถึงชื่อของ Toyota Fortuner นั้นผมว่าไม่ต้องอธิบายความอะไรกันมาก คงรู้จักกันดีนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยเรานั้น Toyota Fortuner นั้น เห็นบนท้องถนนจนชินตา แต่ว่านี่คือรุ่นปรับแต่งล่าสุดครับเป็น Leader 2.4V คันนี้สนนราคา 1,490,000 บาท แต่ว่าถ้าเพิ่มเพียงแค่ 70,000 บาทไปได้ตัว 4 wheel drive เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมแล้วนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้ถ้าเป็นผมนะไหนๆก็จ่ายเงินไปล้านกว่าแล้ว ผมยอมเพิ่มอีก 70,000 ไปเล่นตัว 4 wheel drive ดีกว่า แต่ว่าอย่างว่าล่ะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าไม่มีโอกาสได้ใช้ 4 wheel drive จ่ายไป 70,000 แล้วต้องมาคอยดูแลบำรุงรักษา ส่วนขับเคลื่อน4ล้อให้เพิ่มอีก เอาขับเคลื่อน2ล้อก็พอของอย่างนี้ลางเนื้อชอบลางยาครับ ตัดสินใจเอาเองครับ